สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว คาเวียร์ได้ต้อนรับการกลับบ้านของอากาเป้ คาเวียร์ได้กอดอากาเป้แล้วอากาเป้ก็เขินอาย และคาเวียร์คิดจังหวะนี้ตัดสินเข้าไปจูบอากาเป้ที่ปากของอากาเป้ แล้วก็คิดเป็นไงถ้าโดนแบบนี้ก็ไม่รอด อากาเป้อยู่ในความงุนงงหลังจากการกระทำของคาเวียร์ ทั้งสองได้มองตากัน ในความเงียบนั้น อากาเป้ได้พูดขึ้นมาว่า ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้ว ได้อุ้มทาสเจ้าหญิง แล้วก็เดินไป โซเลียที่แอบมองอยู่ในชูนิ้วโป้งแสดงถึงความสำเร็จ คาเวียร์ที่ตอนนี้อยู่ในอ้อมกอดของอากาเป้ ก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน แล้วก็คิดว่าฉันฉันยังไม่พร้อม แต่ก็ได้แค่คิด แล้วค่ำคืนแห่งความรักของอากาเป้กับคาเวียร์ก็ได้เริ่มขึ้น มาที่ด้านอาณาจักรมักกะโรนี ตอนนี้พาสต้าได้มองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่พระราชวังของตนเอง แล้วคิดถึงเรื่องของพิซซ่า ลูกของข้าสักวันเขาจะต้องเป็นราชา แต่ทำไมข้าถึงไม่ไว้ใจลูกของตัวเองกัน รู้สึกว่าเขายังขาดบางสิ่ง สิ่งที่จะทำให้เขากลายเป็นราชา แต่ก็คิดไม่ออก แล้วคืนนี้ก็ผ่านไป เช้าวันต่อมาที่ดินแดนของอากาเป้ เขาได้ออกมาจากพระราชวังตั้งแต่เช้า ชาวบ้านบางคนยังไม่ตื่นเลย อากาเป้ได้มาดูที่ดินตรงที่เขาเคยสร้างบ้านอยู่ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นที่โล่งๆไปแล้ว อากาเป้กำลังคิดอะไรบางอย่าง เขามาอยู่ที่นี่เพราะเขาได้รับดาบและฝันแปลกๆ ทำให้ดำเนินชีวิตมาถึงวันนี้ อากาเป้ได้ดึงดาบออกมา มองดาบของตนแล้วคิดอยู่ในใจ แล้วก็ปักดาบของตัวเองลงพื้น แล้วไปหาจอบมาทำแปลงผัก ได้ใช้เวลาช่วงเช้าไปกับการทำการเกษตร จนเวลาผ่านไป คาเวียร์ได้ตื่นนอนจากเตียง แล้วมองไปรอบๆ ซ้ายมองขวา ซึ่งไม่เห็นอากาเป้ จึงได้ตะโกนลั่นพระราชวังสันติภาพ จนทำให้โซเลียต้องรีบมาหาอย่างรวดเร็ว เกิดอะไรขึ้นนายหญิง คาเวียร์ควบคุมอารมณ์ ไม่มีอะไร ฉันแค่คิดว่าการพิชิตใจอากาเป้มันยากเกินไปใช่ไหม โซเลียได้บอกกับนายหญิง ไม่เลย ท่านในฐานะที่ฉันได้เฝ้าท่านทั้งคืน บ่งบอกว่าชายที่ชื่ออากาเป้รักท่านแน่นอน คาเวียร์ แล้วทำไมถึงทิ้งฉันให้อยู่คนเดียวเมื่อฉันตื่นขึ้นมา โซเลีย เรื่องนั้น ตัดมาที่อากาเป้ที่ตั้งใจทำสวน อยู่ในความคิดของอากาเป้ ได้มีคำพูดของพ่อในหัว จำไว้นะลูกพ่อ เมื่อเจ้ามีคนที่รัก เจ้าต้องตั้งใจทำงานหาเลี้ยงเมีย แล้วก็ตั้งใจขุดไป จนคาเวียได้อาบน้ำแต่งตัวออกมาหาอากาเป้ ที่กำลังทำแปลงปลูกผักอยู่ แล้วก็คิดในใจว่าคนอะไรเห็นแปลงผักสำคัญกว่าเมียตัวเอง เมื่อเดินออกเดินมาเพื่อจะโวยใส่อากาเป้ อากาเป้ที่เห็นคาเวียร์ก็ได้วางจอบลงแล้วไปหาคาเวียร์ สายตามองกันอากาเป้ถามเจ้าโกรธอะไร คาเวียร์โกรธใช่ข้าโกรธเจ้าทิ้งข้าแล้วไปปลูกผัก อากาเป้คิดฉันผิดอะไร อากาเป้ถามเจ้าต้องการอะไร คาเวียร์ข้าต้องการให้ท่านรักข้า อากาเป้จึงเข้าไปกอดคาเวียร์จนนางใจอ่อน แต่ที่คาเวียร์จะทำให้อากาเป้ตกหลุมรัก เป็นฝ่ายคาเวียร์ที่หลงรักอากาเป้ ในอ้อมกอดที่อบอุ่น อากาเป้พูด ข้าทั้งหมดนี้ เพื่อเจ้าและลูกของเรา โฮปได้เห็นการกระทำของอากาเป้ก็มองอยู่ ตอนแรกกะจะเข้าไป แต่ดาเนียลได้ห้ามไว้ก่อน โฮปคิดว่าก็เรื่องปกติไม่เห็นแปลกอะไร ในสายตาของดาเนียล ได้คิดไปถึงอนาคตว่าเขาจะได้เป็นอาจารย์ของลูกของอากาเป้ เป็นความยินดี ดาเนียลยิ้มไม่หุบเลย